สีสันเมืองไทย
โอ้หน้าร้อนหน้าแล้งแสงสี มองไปทางไหนตาหยีจริงๆนะ แต่มองดอกสะเหลาแล้วจะเย็นจริงๆจ้ะโอ้สีม่วงเอ่ย มองสีม่วงช่างฉ่ำหรือดีโอ้สะเหลาของพี่หาได้เทียบมาเปรียบปานไม่มองอย่างเดียวอยากจะกินมันเนี่ยมันสวยน่ากิน <laughs> นี่เป็นความงามของไม้ในหน้าแล้งนะอีกชนิดหนึ่งนั่นคือต้นสะเหลาและดอกสะเหลาสีม่วงอมขาวมันออกดอกในในหน้าแล้งนี่ขนาดไม้เขาขนจากป่าเอามาปลูกในปั๊มน้ำมันนะครับมันจะงามได้ขนาดนี้ถ้าเป็นผืนป่าที่มันอยู่เองมันจะงามขนาดไหนความงามมีอยู่ทั่วไปไม่ว่าฤดูร้อนฤดูแล้งเช่นนี้นะฮะฤดูฝนฤดูหนาวมีความงามตลอดต้องเลือกมองให้ถูกก็แล้วกันนะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> สะเหลาเขาเอามาปลูกต้องมองให้ถูกแล้วจะรู้ว่า สีม่วงดีนี่มีคุณค่า <laughs> สีม่วงดีนี่มีคุณค่าสะเหลาของข้าช่างงามถูกใจ เด้อสิบอกให้สะเหลาหน้าแรง
สีสันเมืองไทย